อ่า ก็คนผู้ชมช่อง มิ้นเอเอเนี่ยนะฮะก็
มินจี้คุง
มิจิคุงนะฮะก็สวัสดีด้วยนะครับ ผม Saki นะฮะ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาเปิดตู้ Mydei หรือ Pre Mydei หรือชาวไทยเรียกกันว่ากิลกาเมสเกรด A สาม เอ นะฮะ แน่นอนว่าตู้นี้มาพร้อมกับฮัวฮัว ซึ่งก็อยากได้ไหม อยากได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องเลือก พี่ Mydei เพราะว่าไม่มีจิน damage จินตภาพทำลายล้างนะฮะ มีแต่มีครับแต่ว่ามีด็อกเตอร์หลอยถ้วยฮะ
มี <chuckles> มีดรเนเชอร์ <chuckles> ดรเนเชอร์ หลุยถ้วย โอ้โฮ <chuckles>
ตอนนี้เรามีเอ่อมีร้อยหกสิบสองโรนะฮะ อีก ตั๋วสองใบก็มันเผลอมือลั่นไปเกินแต่ไม่เป็นไรหยวนได้
<chuckles>
ประวัติการเปิดนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน
โอเคขึ้นอยู่
ขึ้นช้านิดนึง
ใช่ มันขึ้นช้านิดหนึ่ง เพราะคนกดเยอะ เกี่ยวเหรอ?
ไม่เกี่ยว อ่า ห้า อ่า เดี๋ยวกันนะ
สิบ
สิบ โอเค ตัวที่เปิดท่านสุดท้ายคือท่าน ท่านมาดามนะฮะ
เฮอต้า
ท่านมาดามเฮอตา
กุลูกุลู ที่เป็นผู้ใหญ่
ไม่ใช่ ไม่ใช่เฮอต้าจิ๋วนะ
อืม
โอเค เมื่อกี้มีสิบ อ่ะ ยี่สิบ Let's go
อืม กระตุกนิดหนึ่งนะ สัญญาณหรือเปล่า เฮ้ ๆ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 
เฮ้ย
เฮ้ ๆ ๆ ๆ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ๆ
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย ท่าน Herta ให้บุญว่ะ
สิบโลมาเลย
เอ๊ยอ่า
สิบเอ็ด
เท่าไร
สิบสอง
สิบเอ็ด เออ เออ สิบสอง สิบสาม เฮ้ย
โอ้ย สิบสามโลครับโอ้โห
เฮ้ย
สุดยอด
เย้ ไม่หลุดเรตทั้งคู่โอ
ไม่หลุดด้วยครับขอบคุณครับ
้ เออ
ขอบคุณคร
อย่าเหมือันตอน
บ
Genshin นะ อย่าเหมือนนะ อย่าเหมือนอันนั้นนะ
ขอบคุณครับ
<chuckles>
เดี๋ยว อืม ขอบคุณจริงๆครับ เดี๋ยว แคปก่อน
<chuckles> ได้เวลาแคบ โอ้ ไม่หลุดเรตทั้งคู่
เหมือนเหมือนตอน
แต่ตอน Genshin Mavuika นะ
เหมือนตอนเกนชิน
อื้อฮือ ใช่ อันนั้นน่ะ โป้ง ฉี ๆ อัดหน้าทั้งคู่ เลย
โอ้โหครับ เหลือจะเชื่อ
เหลือจะเชื่อ เฮ้ย อันนี้ออกเร็วก็ถือว่าดี แต่ของเรานี่ เจ็ดสิบเจ็ด นู่น
อ่า ถ้า ถ้าจะให้พูดนะ ก็คือไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวที่เปิดสิบโลแล้วออกน่าจะเป็นตัวที่สาม
ว้าว
สิบโลออกมีถ้าถ้าถ้ารวมเกนชินด้วยก็มีฮูเต๋า ตัวที่สองเนี่ยก็คือหัวหัว และตัวที่สามก็คือพรีนี่แหละ
ไม่ได้นับละ
ลูกต่ออีกเจ็ด
เย้ซูชางไลโคนว้าว
โอ้โห
กดอีกไหมหัวหัว
หัวหัว อีหนึ่งเหรอ
เห็นว่า อี หนึ่ง ดีไม่ใช่เหรอ
เอออีหนึ่งมันดี
เท่าที่ดูรีวิวมา
ก็คนคนเชียร์ให้เปิดเยอะกว่า เยอะเปิดกว่า แอล ซี เหลือร้อยห้าสิบสอง
จะเหลือไว้ตู้เฟรนไหมล่ะ
อืม มันจะเหลือน้องบาบาร่าชมพูอีกตัวหนึ่งที่ที่ที่เล็งไว้
บาบาร่าชมพู
ไอเอ็น
บาบาร่ามิ้นท์ช็อกน่ะเหรอ
เออไอตัวที่ที่มาในกิจกรรมแมวแมวนั่นน่ะ
อ่าชื่ออะไรวะ
ไฮยาซินหรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่รู้
นั่นแหละ น่าจะน่าน่าตัวนั้นน่ะ แอล ซี ก็บอกว่าไม่จำเป็นมากเท่าไหร่
คือไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ถ้าอยากใช้ได้คนฟรี
อ่า มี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 ทางนี้มีเหมือนกัน อ่า นะฮะ สรุปผลประกอบการเล็กๆน้อยๆนะครับ เปิดสิบโลนะฮะ
<laughs>
ป๋าป๋าก็มาครับ
นี่ มาโดยไม่ต้องลุ้นแต่ลุ้นตรงมาเร็วและจะดูเลทไหม
นี่แหละครับ มาแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยว อ่า แอล ซี ที่ใช้นะฮะ ก็เป็นตัวนี้ อ่า มันจะมีสอง สองอันให้ใช้ได้มีคือมีอลัน อลัน
อะไรข้างบน
แอล ซี อลันที่เป็นรูปอลันน่ะ
ข้างบน ขวาขวาข้างบนขวาเสือเออจิลลี่จิลลี่
เออเออ เนี่ยเนี่ย เนี่ยมีอันนี้อันนึง
เออ
แล้วก็ อ่า ไอ้นี่ขัดห้า แต่มันต้องขัดห้าคู่ไง
เรามีอย่างวะ
เพราะจำไม่ได้ว่ามันไม่ได้ขัดห้าของอลันน่ะ
ของอารันต้องขาดห้าอย่างเดียวเหรอ
ใช่ใช่ เขาถาม เพราะถามหลายคนมาแล้วมัน มัน อ่า ต้องขัดห้า
เรามีขาดสี่
ไอ้นี่แล้วกันอ่ะ
อันนั้นเรามีไหมวะ
ถ้า ถ้าเล่นอีเวนต์มันก็มานี่
หรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดู
อ่า เดี๋ยวก่อนนะ
ไหนจะเปิดอะไรอีกจะได้ปิดหน้าจอแล้วไปดูของเรา
อ่า